ประเทศไทยในช่วงเวลานี้อุณหภูมิทางการเมืองกำลังร้อนระอุจนแทบเดือดอีกครั้ง หลังจากรัฐบาลผสมชุดปัจจุบันต้องเผชิญแรงกดดันจากหลายทิศทาง ทั้งจากภายในพรรคร่วมเองและจากกระแสสังคมที่เริ่มตั้งคำถามถึงเสถียรภาพของผู้นำและแนวทางการบริหารประเทศ ความขัดแย้งที่เคยซ่อนอยู่หลังฉากเริ่มโผล่ให้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นทุกวัน เสียงกระซิบในทางการเมืองเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า จุดแตกหักของรัฐบาลอาจอยู่ไม่ไกลนักหากเกมอำนาจยังเดินหน้าด้วยแรงเสียดทานแบบนี้ ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการบริหารประเทศดูเหมือนต้องแล่นท่ามกลางพายุแห่งผลประโยชน์และแรงกดดันทางการเมือง ฝ่ายรัฐบาลต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างพรรคร่วมที่มีความเห็นไม่ลงรอยกันในหลายประเด็นสำคัญ ทั้งเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี การจัดสรรงบประมาณไปจนถึงท่าทีต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งแต่ละเรื่องล้วนเป็นกับดักทางการเมืองที่อาจสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลได้ทุกเมื่อ ในขณะที่ผู้นำรัฐบาลพยายามส่งสัญญาณแห่งความมั่นคงออกไปต่อสาธารณะว่า รัฐบาลยังเดินหน้าอย่างมั่นใจ แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวที่ขยายวงกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองที่เริ่มจับกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องตำแหน่งหรือผลประโยชน์มากขึ้น หรือกลุ่มที่รู้สึกว่าตนถูกปลดบทบาทจนเริ่มมีท่าทีห่างเหิน ความไม่พอใจเหล่านี้กำลังสะสมกลายเป็นแรงดันมหาศาลที่อาจระเบิดออกมาเมื่อถึงจุดหนึ่ง ขณะเดียวกันฝ่ายค้านเองก็ไม่พลาดโอกาสที่จะใช้ช่วงเวลานี้โจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสภาและบนโลกออนไลน์ข้อกล่าวหาเรื่องความล่าช้าในการปฏิรูปเศรษฐกิจ ความไม่โปร่งใสในการจัดสรรงบประมาณ และความล้มเหลวในการแก้ปัญหาค่าครองชีพ กลายเป็นกระสุนทางการเมืองที่ฝ่ายค้านใช้โจมตีอย่างได้ผล ยิ่งเมื่อเสียงสะท้อนจากประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มรู้สึกผิดหวังกับผลงานของรัฐบาลในบางด้าน ก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลสั่นคลอนหนักขึ้น สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนคือ ความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลที่ต่างมีเป้าหมายทางการเมืองระยะยาวไม่เหมือนกัน บางพรรคต้องการสร้างผลงานเพื่อเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า ขณะที่บางพรรคต้องการรักษาอำนาจและตำแหน่งในรัฐบาลให้นานที่สุด เมื่อผลประโยชน์ไม่ตรงกันการตัดสินใจหลายอย่างจึงเต็มไปด้วยความลังเลและการต่อรองที่ยืดเยื้อ จนทำให้หลายโครงการของรัฐบาลเดินหน้าได้ช้า สัญญาณแห่งความเปราะบางปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งเล็กๆ ภายในสภาที่สะท้อนถึงรอยร้าวระหว่างพรรคร่วม บางการลงมติสำคัญมีสมาชิกบางส่วนของพรรคร่วม แตกแถว ไม่ลงคะแนนตามมติพรรคบางกรณีถึงขั้นไม่เข้าร่วมประชุม ทำให้ฝ่ายค้านมีช่องโจมตีได้อย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์เหล่านี้สร้างความไม่สบายใจให้กับผู้นำรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกครั้งที่เกิดความไม่เป็นเอกภาพขึ้นในสภา มันคือภาพที่สะท้อนว่าเสถียรภาพของรัฐบาลกำลังถูกสั่นคลอน ในอีกด้านหนึ่งแรงกดดันจากภาคประชาชนก็เริ่มทวีความเข้มข้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าตกต่ำ กลุ่มแรงงานที่เรียกร้องให้รัฐบาลปรับขึ้นค่าแรง หรือประชาชนทั่วไปที่เผชิญค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงสะท้อนเหล่านี้กลายเป็นแรงกดดันทางสังคมที่รัฐบาลไม่อาจมองข้าม เพราะทุกเสียงไม่พอใจอาจสะสมจนกลายเป็นกระแสต่อต้านในอนาคต ภายใต้แรงกดดันรอบด้านนี้ผู้นำรัฐบาลจำเป็นต้องเดินเกมอย่างระมัดระวังทุกก้าว เพราะแม้เพียงการตัดสินใจผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความแตกแยกครั้งใหญ่ได้ หากไม่สามารถรักษาความเชื่อมั่นของพรรคร่วมและประชาชนไว้ได้พร้อมกัน รัฐบาลอาจต้องเผชิญจุดเปลี่ยนสำคัญเร็วกว่าที่คาดไว้ สิ่งที่หลายฝ่ายจับตามองในเวลานี้คือ สัญญาณแตกหักที่เริ่มปรากฏอย่างเงียบๆทั้งจากการเคลื่อนไหวของนักการเมืองบางกลุ่มที่เริ่มแสดงท่าทีอิสระจากแนวทางของรัฐบาล และจากกระแสข่าวภายในที่ระบุว่ามีการจับมือระหว่างกลุ่มการเมืองบางฝ่ายเพื่อเตรียมจัดตั้งสมการใหม่ทางอำนาจ หากสถานการณ์ภายในรัฐบาลถึงทางตัน ข้อมูลเหล่านี้อาจยังไม่ปรากฏชัดในที่สาธารณะ แต่สำหรับผู้ที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดจะรู้ดีว่า ไม่มีควันหากไม่มีไฟ นอกจากนี้ปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ราคาพลังงานที่สูงขึ้นและความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ยังเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมที่ทำให้รัฐบาลต้องเผชิญภาระหนักขึ้นทุกวัน เมื่อประชาชนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ไม่ดีขึ้นตามที่คาดหวัง การเมืองภายในย่อมยิ่งตึงเครียด เพราะความนิยมของรัฐบาลคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเสถียรภาพทางอำนาจ หากคะแนนนิยมตกต่ำเกินไปความมั่นคงของรัฐบาลก็จะสั่นคลอนโดยอัตโนมัติ อีกปัจจัยสำคัญคือบทบาทของสื่อและโลกออนไลน์ ซึ่งในยุคนี้ถือเป็นเวทีการเมืองอีกสนามหนึ่งที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้รัฐสภา กระแสข่าวลือข่าวรั่วและการสร้างวาทกรรมทางการเมืองบนโลกดิจิทัลสามารถเปลี่ยนบรรยากาศทางการเมืองได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ผู้นำที่ไม่สามารถควบคุมทิศทางของข้อมูลข่าวสารได้ย่อมตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ เพราะในยุคที่ความเร็วของข่าวสำคัญกว่าความจริง การรับมือกับกระแสจึงต้องอาศัยทั้งความเร็วและความชาญฉลาด เมื่อมองจากภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่ารัฐบาลในเวลานี้กำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญ ระหว่างการฟื้นความเชื่อมั่นกับการปล่อยให้แรงกดดันพาไปสู่ความแตกแยก การบริหารประเทศต่อจากนี้จึงต้องอาศัยทั้งความกล้าและความรอบคอบ ผู้นำต้องรู้จักสร้างความเชื่อมั่นให้พรรคร่วม เหมือนการผูกเชือกให้แน่นก่อนพายุจะมา และต้องรู้จักฟังเสียงของประชาชนให้มากขึ้น เพื่อคลี่คลายแรงต้านทางสังคมที่กำลังขยายตัว ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเกมอำนาจในรัฐบาลอาจเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อการปรับคณะรัฐมนตรีหรือการตัดสินใจนโยบายสำคัญใกล้เข้ามา ทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่าการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดอนาคตของรัฐบาลชุดนี้ได้เลยทีเดียว และสำหรับประชาชนทั่วไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเฝ้าติดตามด้วยสายตาที่เปิดกว้าง เพราะทุกความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองย่อมส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของพวกเขา หากรัฐบาลสามารถฟื้นศรัทธาและสร้างความสามัคคีในหมู่พรรคร่วมได้ทันเวลา อาจมีโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมาทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพอีกครั้ง แต่หากรอยร้าวยังขยายกว้างโดยไม่มีใครยอมถอย ความแตกหักก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อวันนั้นมาถึงเวทีการเมืองไทยจะเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การจัดสมดุลอำนาจอีกครั้ง สุดท้ายแล้วศึกการเมืองครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างพรรคการเมืองหรือกลุ่มอำนาจ แต่เป็นการทดสอบศักยภาพของผู้นำและความอดทนของประชาชนว่าจะสามารถผ่านช่วงเวลาแห่งความสับสนนี้ไปได้หรือไม่ เพราะในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสและในทุกความแตกแยกย่อมมีหนทางสร้างสันติคืนมา ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่อยู่บนยอดอำนาจจะเลือกใช้โอกาสนั้นอย่างไร และนี่คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยต้องการผู้นำที่ไม่เพียงมีอำนาจ แต่ต้องมีสติปัญญาความเข้าใจและความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อรักษาเสถียรภาพของชาติท่ามกลางแรงกดดันรอบด้าน เพราะหากพลาดเพียงก้าวเดียวจุดแตกหักที่เคยเป็นเพียงข่าวลือ อาจกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้อีกต่อไป เมื่อมองลึกลงไปในกลไกของรัฐบาลชุดนี้ จะพบว่าความซับซ้อนที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในความแตกต่างของพรรคร่วม แต่ยังอยู่ในความไม่ไว้วางใจที่เริ่มก่อตัวระหว่างกลุ่มอำนาจภายในเอง แต่ละกลุ่มต่างมีฐานการเมืองที่แตกต่างกัน บางกลุ่มยึดโยงกับทุนเก่าบางกลุ่มอิงกับฐานมวลชนรุ่นใหม่ และบางกลุ่มอาศัยอิทธิพลจากเครือข่ายข้าราชการหรือกลุ่มผลประโยชน์เดิม การประสานผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเปราะบางอย่างยิ่ง หากขาดคนกลางที่มีอำนาจและความน่าเชื่อถือพอจะเชื่อมให้ทุกฝ่ายยอมรับ สถานการณ์ก็อาจลุกลามจนควบคุมยากได้ทุกเมื่อ มีรายงานจากหลายแหล่งข่าวการเมืองว่า ขณะนี้มีบางกลุ่มในพรรคร่วมเริ่มวางแผนสำรองในกรณีที่รัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอม มีทั้งการเจรจาลับกับพรรคฝ่ายค้านบางส่วนเพื่อเตรียมจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ หรือการเตรียมผลักดันบุคคลในเครือข่ายของตนขึ้นมามีบทบาทในตำแหน่งสำคัญ หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงกระทันหัน ข่าวลักษณะนี้แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็สะท้อนถึงความไม่มั่นคงภายในที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ ขณะเดียวกันการทำงานของรัฐบาลในช่วงหลังเริ่มเผชิญแรงเสียดทานจากระบบราชการมากขึ้น เจ้าหน้าที่ระดับสูงบางส่วนรู้สึกไม่มั่นใจในเส้นทางนโยบายที่รัฐบาลกำหนดไว้ โดยเฉพาะในเรื่องการกระจายงบประมาณและโครงการลงทุนที่มีมูลค่าสูง ความลังเลนี้ทำให้การดำเนินงานของภาครัฐหลายส่วนชะลอตัว ส่งผลให้ภาพรวมของรัฐบาลดูเชื่องช้า ในสายตาประชาชนทั้งที่หลายโครงการตั้งใจจะสร้างผลลัพธ์ในเชิงบวกต่อเศรษฐกิจ ในโลกออนไลน์การเมืองกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงแทบทุกวัน ผู้คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของรัฐบาลและบทบาทของผู้นำว่ามีศักยภาพพอจะพาประเทศผ่านพ้นความท้าทายหรือไม่ กระแสความไม่พอใจในบางประเด็นเช่นปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความไม่โปร่งใสในการแต่งตั้งตำแหน่ง และการบริหารนโยบายสาธารณะที่ยังไม่เห็นผลชัดเจน กลายเป็นเชื้อไฟที่ลุกลามในสื่อสังคมอย่างรวดเร็ว ทุกโพสต์ทุกคลิปที่พูดถึงความล้มเหลวของรัฐบาล มักจะกลายเป็นไวรัลที่สร้างแรงกดดันกลับไปยังฝ่ายบริหาร แรงกดดันอีกอย่างที่ไม่ควรมองข้ามคือ การเคลื่อนไหวของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ที่เริ่มกลับมาสนใจการเมืองอีกครั้ง หลังจากเงียบหายไปช่วงหนึ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้มีพลังในโลกออนไลน์มหาศาล พวกเขาสามารถกำหนดทิศทางของวาทกรรมทางสังคมได้ในเวลาอันสั้น หากรัฐบาลไม่สามารถสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับกลุ่มนี้ หรือไม่ตอบสนองต่อประเด็นที่พวกเขาเรียกร้อง เช่นความโปร่งใสการปฏิรูปหรือความเท่าเทียมโอกาสที่กระแสต่อต้านจะปะทุขึ้นอีกครั้งก็มีสูงมาก ในวงการนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองว่า แรงกดดันรอบด้าน ที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการบริหารที่พยายามประคองทุกฝ่ายโดยไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดในประเด็นสำคัญ การเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมาเต็มไปด้วยการประนีประนอมแบบไม่สิ้นสุด ทุกฝ่ายต่างยอมถอยคนละก้าวเพื่อรักษาอำนาจไว้ แต่ผลที่ตามมาคือการตัดสินใจเชิงนโยบายที่อ่อนแรงและขาดความต่อเนื่อง เมื่อประชาชนไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นจึงลดลงโดยปริยาย สัญญาณอีกอย่างที่บ่งบอกถึงความสั่นคลอนคือ การปรับท่าทีของกลุ่มทุน ที่เคยสนับสนุนรัฐบาลในช่วงแรกเริ่มมีการขยับตัวไปหาทางเลือกใหม่ กลุ่มทุนขนาดใหญ่บางกลุ่มเริ่มลดน้ำหนักการลงทุนในโครงการที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ ขณะที่บางกลุ่มหันไปจับมือกับพรรคการเมืองอื่นเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ใหม่หลังการเปลี่ยนขั้ว สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าความมั่นใจของภาคธุรกิจต่อรัฐบาลชุดนี้เริ่มลดลง และในโลกการเมืองไทยเมื่อทุนเริ่มสั่นคลอนอำนาจทางการเมืองก็มักจะตามไปในทิศทางเดียวกัน อย่างไรก็ตามยังมีบางกลุ่มในรัฐบาลที่เชื่อว่าทุกอย่างยังสามารถประคองต่อไปได้ หากผู้นำกล้าปรับภาพลักษณ์และเปิดพื้นที่ให้พรรคร่วมมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง หลายเสียงเสนอให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ เพื่อรีเซ็ตสมดุลทางการเมืองและสร้างพลังใหม่ให้รัฐบาลกลับมามีเสถียรภาพ การปรับทีมบริหารอาจเป็นทางออกที่ช่วยลดแรงกดดันระยะสั้นได้ แต่ก็มีความเสี่ยงเพราะการแตะต้องตำแหน่งสำคัญมักกระทบกับกลุ่มอำนาจที่ไม่พอใจ และอาจจุดชนวนให้รอยร้าวขยายวงกว้างขึ้นกว่าเดิม